ครับสวัสดีครับผมช่างแม็กจากช่องแม็กไฮโฟนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกนะครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานซ่อม Air dryer สำหรับปั๊มลม 50 แรงนะครับตัวนี้มาด้วยอาการตัว After cooler เนี่ยครับขาดนะครับลูกค้าเขาก็ขันแล้วก็ทำให้ท่อทองแดงตัวนี้นะครับขาดไปนะครับทางเราก็เลยทำคอยให้ใหม่นะครับเป็น After cooler ตัวใหม่นะครับให้กับทางลูกค้านะครับเดี๋ยวเราก็ทำการติดตั้งตัวคอยขึ้นมาบนบริเวณนี้นะครับในส่วนของระบบน้ำยานะครับน้ำยาเนี่ย ที่ตัวเครื่องนะครับเขาเขียนไว้เป็น R134A นะครับแต่สเปคคอมเนี่ยที่ผมเช็คแล้วนะครับเป็นน้ำยา R22 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำยา R22 ให้ทั้งระบบเลยนะครับเพราะว่าเราก็สับสนนะครับว่า ตอนนี้เครื่องเนี่ยใช้น้ำยาอะไรนะครับเพราะว่าสอบถามทางลูกค้าลูกค้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการล้างระบบนะครับด้วยน้ำยา S11 นะครับเป็นคอยร้อนและคอยเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้างด้วยน้ำยา S11 นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันคอมนะครับน้ำมันคอมเนี่ยเดี๋ยวผม วิธีการถ่ายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติงานกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็ทำการตัดระบบก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาตัดตัว คอมออกมาก่อนนะครับเราตัดคอมออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาเทน้ำมันออกทางช่องนี้นะครับช่องที่ผมตัดออกตอนนี้นะครับ ทางด้านไฮตัวนี้เดี๋ยวเราตัดบริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัดไอตัว S11 นะครับ ผ่านระบบทั้งหมดเลยนะครับ ล้างทีเดียวเลยเพราะว่าตัวนี้ระบบไม่ได้ไหม้นะครับเราแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวสารทำความเย็นนะครับจากตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าสารทำความเย็นข้างในนี้เป็นเบอร์อะไรนะครับเราก็ตัดระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวคอมออกนะฮะ เอาละครับ อันนี้นะครับ เราก็ถอดคอมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เราก็เทน้ำมันคอมนะครับเข้าไปที่ตัวตวงนะครับว่าน้ำมันคอมเนี่ยใช้ประมาณที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับ น้ำมันคอมนะครับดำปี๋เลยนะครับ นี่ครับน้ำมันคอมนะครับของเดิมนะไหม้ไปนะครับผมก็ทำการฝัดล้าง S11 ที่ตัวคอมเพรสเซอร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมัน เป็นน้ำมัน ตัวใหม่นะครับเข้าไปแทนที่นะครับมาตวงกันนะครับก็คือให้เท่ากับของเก่านะครับที่มันออกมานะฮะ น้ำมันคอมตัวใหม่นะครับจะใส่นะครับของเก่าก็เป็นตัวนี้นะครับก็ปริมาณก็เท่ากันนะครับถ่ายออกเท่าไหร่เราก็ใส่คืนกลับไปเท่านั้นนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปติดตั้งนะฮะ นี่นะครับคอยเย็นนะครับ น้ำแรกนะครับ ดำแบบนี้นะครับ ครับอันนี้น้ำที่3นะครับ จะมี1 2 3นะครับอันนี้ก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราฝัดล้างกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็ฝัด F11 ไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเราจะเอาคอมนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ประกอบเข้าชุดนะครับก็เดี๋ยวแวคคัมเติมน้ำยานะครับก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีขึ้นตัวแผง after cooler นะครับเพราะว่ามันมีรูน็อตอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งก็ไม่ยากครับ เอาละครับหลังจาก เราเทสตัวในโตไปแล้วนะครับยังไม่ลงนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการแวคคัมเติมน้ำยานะครับผมพอดีตัวนี้นะครับมันมีปัญหาตรงที่ว่าพัดลมนะครับลูกค้าเขาเอาพัดลมมาให้ผมนะครับ แล้วก็สายมันเปื่อยมากเลยนะครับสายไฟอันนี้ผมจะไม่ลองพัดลมตัวบนนะครับแต่ผมติดตั้งพัดลมไปแล้วนะฮะ นี้เดี๋ยวเราลองเทสพัดลมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเสียบกับตัวปลั๊กไปเลยนะฮะ ครับพัดลมทำงานครับปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ต่อเข้าระบบกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ test ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าคอมจะสตาร์ทออกตัวได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เซตพัดลมนะครับเซตแรงดันทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เขาออกแบบ เครื่องเดิมนะครับ มาใช้เป็น timer นะครับ คุม solenoid นะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะไม่ต้องใช้ timer ตัวนี้นะครับ เป็น solenoid hot gas นะครับ จะใช้สั่งจากจอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าระบบเนี่ยของเดิมลูกค้าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราลองใช้ระบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วผมก็เซตพัดลมนะฮะให้ทำงานตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้แรงดันก็ น่าจะอยู่ใน range ที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะสตาร์ทขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาดูว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวดูกระแสด้วยนะครับ ว่ากระแสอยู่ที่เท่าไหร่ กระแสอยู่ 4.5 ครับ อันนี้มีคอมนะครับกับตัวพัดลมตัวบนนะครับ โอเคครับ แรงดันก็ตอนนี้ครับแรงดันอยู่ที่ 70 ปอนด์นะครับ เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับงานซ่อมเครื่อง Air dryer สำหรับปั๊มลม 50 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ของยี่ห้อ DYNA Air dryer นะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ After cooler นะครับ ตัวบนนะครับ ของเดิมลูกค้าก็คือลูกค้าขันท่อตัวนี้นะครับ มันหักนะครับ อันนี้เราก็อัดลูกใหม่ให้เลยนะครับ ติดตั้งพัดลมนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันคอม เปลี่ยนน้ำยานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของเดิมเป็นน้ำยาเบอร์อะไรนะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ก็คือที่ตัวเครื่องเนี่ยแจ้งเรามาอยู่ว่าเป็นน้ำยา R134A นะครับ แต่ว่าตัวจริง ๆ แล้วตัวสเปคคอมนะครับ คอมนี่เป็นสเปค R22 นะครับ อันนี้ผมก็เลยทำการฝัดล้างระบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำยา R22 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ไว้นะครับว่าตัวนี้ใช้น้ำยา R22 นะครับ ตอนนี้ test เครื่องนะครับ กระแสตัวคอมนะครับกับพัดลมตัวบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.5 นะครับ 4.5 แอมป์นะครับ ถ้าพัดลมตัวล่างทำก็จะอยู่ประมาณสัก 6 แอมป์นะครับ อันนี้ก็กระแสก็ปกติครับ แรงดันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 62 ครับ ก็ปกตินะครับของน้ำยา R22 นะครับ ทางด้านขากลับนะครับ เย็นนะครับ ตัวคอมก็มีไอน้ำเกาะนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอเชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง แม็กไฮโฟ ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ